สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ นี่จะมารีวิว เรกินเลฟกันนะครับ เป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์สวรรค์นะครับผม นี่จะมารีวิวตัวนี้กัน ก็ยินดีที่คุณผู้ชมทุกคนดูสู่ ช่วยในอัปเดตที่ซีซั่นห้าแล้วกัน และอัปเดตห้าปีนะครับผมนะนี่ จะมารีวิวเลฟกันนะครับ ดูกันว่าเลฟมีความสามารถ ที่โหดหรือเปล่านะ
ความวุ่นวายและสิ้นสูญจงแปรเปลี่ยนเป็นความหวัง
อ่าครับนี่ก็ เป็นเลฟมิสอาวีนะครับคือเรามาดู skill กันเป็น skill ก็ ลดความเสียหายกายภาพแล้วก็ สร้างความเสียหาย ตายตัวที่ตนเองและอัศวินในทีมเวทได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดอัตราต้าน ไฟฟ้าช็อต ของศัตรูทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะทุกการโจมตี ครั้งที่สามผล ความปรารถนาแห่ง การปรองดอง จะทำงาน ความปรารถนาความปรองดอง สร้างความเสียหายเพิ่มเติม เท่ากับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแรงมาก แก่ พลังโจมตีเวทให้แก่ศัตรูทั้งหมด ยัง ยิ่งพลังป้องกันสูงเลยก็จะสร้างความเสียหายเยอะขึ้น สมมติว่าฝั่งนู้นมี พลังป้องกัน แสนหนึ่งอ่ะแบบมันป้องกันมันห้าพันก็จะตีเข้ามา หนึ่งอ่า หมื่นประมาณหมื่นสองหมื่นบาทนะครับ สร้างความเสียหายเวทห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูสามตัวเพิ่มอัต รา จุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลดเทปใช้พลังบุกพลังใช่ไหมลดเทปอวิกห้าแถบแล้วก็ยังใช้ skill ฟื้นฟูให้แก่ ตัวละครในทีมของเราทั้งหมด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีเวทนะก็ เมื่อตัวละครนี้โจมตีแล้วมันก็จะยิวให้เพื่อนด้วยนะครับ ยี่สิบ สองไว้ไหมอ่ะเอาไว้ สร้างความเสียหายไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์ให้แก่ ศัตรูสี่ตัวไม่สนพลังป้องกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีโอกาสทำให้เป้าหมายถูกไฟช็อต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หน้าสาม turn และลด buff หนึ่ง turn นั่นอีกนะครับ skill เอาไว้กันมา คือก็เหมือนเดิมครับ สร้างความเสียหายเวทสามร้อยห้าสิบแก่ศัตรูสี่ตัว และสร้างความเสียหาย เพิ่มเท่าตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดไม่สนพลังป้องกันเนาะ ไม่สนโล่นี่นะมาดูกัน เดี๋ยวผมให้ดูของรักก่อน ของรักแล้วครับเมื่อสี่สิบ ลดอัตรา อัตรา บล็อกของศัตรูทั้งหมด turn และ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เลเวลสี่สิบสองก็เพิ่มความเสียหาย จากการโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลเวลสี่สิบสี่ก็ เมื่อใช้ skill จะลดความเสียหายทั้งหมดที่อัศวินในทีม ทั้งหมดในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ turn ด้วยกันนะครับ โอเคอยู่นะ ไปดู skill กันเลย ดูปกติ
รับนะคะ
เบล
ด้วยพลังแห่งสันติ
ดูทุกคน เบลไอ้ยะ สกิลตี
ขอความสงบสุข แห่งท้องนภา
ไอ้ เดี๋ยว skill นี้ ลงไปทางสิบเปอร์เซ็นต์คือตู้สามจุก
ขอให้ความสิ้นหวัง จงแปรเปลี่ยนเป็นความหวัง
เยี่ยมบุ้ม ระเบิดโลกเฮ้ย ระเบิดภูเขาเผาส้มอีกแล้วโอ้ทุกตัวเลยอายะอายะ สองครับนะ ระเบิดจักรวาล
กฎระเบียบจงหวนคืน
บึ้มมา เดี๋ยวระเบิดโลก
สู่โลกอันวุ่นวายอีกครั้ง
อีกแล้วระเบิดโลกอีกแล้วระเบิดจักรวาลมาต้อง บึ้มโอ้ยระเบิดจักรวาลระเบิดดวงดาวอย่างเที่ย
ความหวังจะงอกงาม
ดูสี่สาม
แม้ในยามเจ็บปวด และยามสิ้นหวัง
เย้ ฟ้าผ่าเปรี้ยง เผาปราสาท ระเบิดตุ่ม แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับดูแล้วก็ทั้งหมด ต่อไปมาดู สกิลที่เข้ามาใหม่ไม่มีหรอก ถ้าไม่มีก็เหมือนเดิมผมจะไปดู กิจกรรมที่เข้ามาไม่ดีกว่านะครับเอาแต่กันบ้างนะจ๊ะ เอาเดี๋ยวก็เข้ามา ประตูผู้จักคนใหม่ มันก็มีคือเลฟด็อกเองนะ ก็มีสงคราม เผชิญหน้านะครับก็จะได้ อันนี้ไม่ได้พอแล้วแล้วก็ของต่างมากมายเลยว้าว รีฟู เขามีสงครามประจันหน้านะครับนานา แล้วก็จะได้เอออัญมณีมฤค แห่งสวรรค์นะครับเอามาอัปเดต อัญมณี แล้วก็งานฉลองปะเป้าอ่ะ แล้วก็มี Seven Knight เว็บตูน มันเป็นการ์ตูนใน Seven Knight อ่ะก็มา ก็ยินไปอ่านกันได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็คอนเทนต์กิลสงครามกิลดันเจียนกิลถ้ามังกรกิลสงครามปกป้องปราสาทอ่ะ แล้วก็มาในสู่สวรรค์ คอนเทนต์ในรูปแบบซีซั่นนั่นเอง ของที่ขายก็เออมัน ไม่มีอะไรมากหรอกนะอ่ะ อัปเดต กันก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะจ๊ะ ก็มีวันนี้นะครับเนาะ วันที่ นี่คืออะไรอัปเดตครั้งที่ หนึ่งสองร้อย สองร้อยสิบสามเนาะ จำ วันที่หกตุลาคมนี้ครับก็มี อัศวินใหม่นะครับในนามว่าเลกิเลฟนะครับผม แล้วก็มีการปรับปรุง สงครามประจันหน้าครั้งใหญ่นะ เพิ่ม อัญมณีระดับปลุกพลังเทพเจ้านะครับแล้วก็เช็คชื่อก็ จดหมายสุดพิเศษครบรอบห้าปีนะครับ ก็เช็คชื่อครบรอบห้าปี ดันเจียนของเลกิเลฟนะครับ ก็จะกำต้อนรับเลกิเลฟ มีกิจกรรมต้อนรับโรซี่นะครับ วันนี้เราทำได้ นี่คอนเทนต์นะครับอ่า อะไร คือที่ที่สามใช่ไหมครับเปิดให้ดูนะครับ นี่คือเลฟนะครับ วันนี้เลย คือคิวนี่มันก็อ่านได้ดูทุกอย่างนะครับ ของรักแล้วก็ มันก็อ่านให้ ครับอ่าโอเค นี่คือรูปร่างของ สงครามประจันหน้านะครับก็มันเลยนะ นี่ก็จะบอกนะครับว่า วันที่ คือเขาบอกเสือก็นี่แหละมันนี่ก็นี่ คือการจัดทีมนะยี่สิบตัวนะ ในสงครามประจันหน้านะครับก็จะสามารถใช้ตัวละครหลัก ยี่สิบตัวนะครับ ตัวละครที่จะมาให้ตัวละครหลักห้าตัวละครหลักนะครับอ่า นี่เอง นี่คือรูปแบบ อ่าเนี่ย นี่คือการเอาวิท <laughs> รับกำลังเทพเจ้าของอัญมณีนะครับก็ต้องใช้ เงินห้าล้านนะครับแล้วก็ หิน ผลึกแห่งสวรรค์ สามร้อยนั่นเองนะครับนะ ต้องซื้อคือวัน แบบนี้นะเออสวยสวยดี ก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือจะกรเราจะเข้ามาว้าวว้าวว้าว นี่คือ แล้วก็มี dungeon ด้วยนะครับโอเคเราไปดู dungeon กันดีกว่านะครับ ลองลีฟก็ไปตรงนี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้ นี่ นี่ dungeon ของลีฟ นี่สู่ของลีฟ นี่บลังก์เทพเจ้าว้าวของเราพูด สู้ไม่ได้นะตอนนี้มันก็ยังกาก อ่าสำหรับคลิปตอนนี้ก็ให้บ้านนี้นะครับ นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย